สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ เข้ามาเพิ่งเข้ามาจากโรงงานเลยนะครับ กำลังจะขนของลงนะครับ เป็นหางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ ผมนี่ครับ เข้ามาทั้งหมด สิบเครื่องนะครับสิบหางนะครับนี่ครับ สิบหาง ต้องเอาลงมาประกอบด้วยนะครับนี่ครับ มาจากโรงงานนะครับ นี่ครับ หัวแดงหางขาวนะครับ สามเกียร์นะครับนี่ครับ สองเกียร์เดินหน้า เกียร์สามเป็นเกียร์ถอยนะครับนี่ครับสามเกียร์ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมจากโรงงานครับ พาชมรอบๆครับผม นี่เป็นล้อเหล็กนะครับตรงนี้ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับผม ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับผม บิ๊กจิ๋วแปดแปดครับผม มีคาดมาให้ด้วยนะครับ คาด เดี๋ยวดูรอบๆครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามได้ครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ